หนึ่ง
สวัสดีค่ะ แม่รุ่งนภา สนธิค่ะ มาดูการปลูกผักอินทรีย์ค่ะ เพื่อสุขภาพ ปลอดสารไม่มีสารเคมีค่ะ มาดูที่ ตำบล ปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ อันนี้เป็น ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นต้นไม้ยืนต้น ผักผสมผสานค่ะ มีเครือยะนางปลูกยะนางใส่เข้าไปด้วยค่ะ เพื่อการ อาศัยซึ่งกันและกันค่ะ ผักติ้วแล้วก็ผักยะนางอยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะต่อไปเป็นมะเขือเปราะมะเขือใหญ่นี่ค่ะทำกับข้าวกินสดทำสุกก็ได้นะคะ นี่คือแปลงผักอินทรีย์ค่ะ แปลงผักอินทรีย์ทำนี้นะคะ ผักผสมผสานปลูกรวมมีสะระแหน่มีต้นหอม มี
ต่อไป
แปลงต่อไปค่ะ มีมะเขือพวง แล้วก็นี่แปลงมีปุ๋ยเตรียมดินแปลงนะคะ มีมะละกอ มีมะเขือ มะเขือพวง มีพริกค่ะ
หนึ่ง
ผักอินทรีย์นะคะ คือต้องปลูก3ระดับเพื่อพึ่งพาอาศัยกัน มี ระดับที่1ก็พวกไม้ยืนต้น อายุยืนค่ะ พวกผักติ้วพวก ผัก อะไรนะพวกแคป่าค่ะ ระดับที่2ก็พวกมะละกอมะนาว มะละกอมะนาว แล้วก็ให้พึ่งพาอาศัยพวกระดับล่างก็เป็นพริก มะเขือ พริกมะเขือแล้วก็พวกหอมสะระแหน่อะไรนี่ค่ะ เราทำเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีต่อ กินผักอินทรีย์3สี3กรัมค่ะ
ครับ
ผักอินทรีย์การปลูกผักอินทรีย์ดีต่อสุขภาพทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ